สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องสายป่านคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่กับลำโพงบลูทูธนะคะของแบรนด์เอกซาวด์สามรุ่น สาม สไตล์ สาม ราคานะคะ มีตัวไหนกันบ้างนะคะ เรามาดูในส่วนตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นดูโอสองนะคะบลูทูธจิ๋วนะคะ บอกเลยว่าดีไซน์ออกมาคิมิโนโตะมากเลยนะคะ สายน่ารักห้ามพลาดเลยตัวนี้นะคะกำลังขับก็อยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นะคะ ดอกลำโพงอยู่ที่ สอง นิ้ว สอง ดอก แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ตัวนี้กระทัดรัดมีสายหูหิ้วให้ด้วยนะคะ สะดวกต่อการพกพาเลยนะคะสำหรับเจ้าดูโอสองตัวนี้นะคะ อยู่ที่ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห บอกเลยว่าราคาย่อมเยาสบายกระเป๋ามากค่ะ
อ้ายสิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง รู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทาง ดีแน่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์
ถัดมานะคะตัวที่สองตัวนี้บอกเลยว่าใหม่ล่าสุดนะคะกับ ดี ไอ วาย ห้าจุดสอง ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สเปคลำโพงของเจ้าตัวนี้นะคะ ดอกลำโพงก็อยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้ว หนึ่ง ดอกนะคะ แหลมอยู่ที่ สอง นิ้ว สอง ดอก กำลังขับอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ ส่วนแบตเตอรี่นะคะก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะคะ บอร์ดบลูทูธนะคะ ตัวนี้ก็เป็นระบบ สองจุดศูนย์ ค่ะ
อ้ายสิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง รู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทาง ดีแน่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์
ถัดมาตัวที่สามนะคะ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้เป็นเจ้าบลูทูธ หกจุดห้า เอ็กซ์ ทู นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สี่พันเก้าร้อย บาท สเปคตัวนี้นะคะ ก็ดอกลำโพงอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว สอง ดอกนะคะ แหลมอยู่ที่ สอง นิ้ว สอง ดอก กำลังขับอยู่ที่ สองร้อย วัตต์ แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ เปิดใช้งานได้ยาวๆเลย
อ้ายสิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง รู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทาง ดีแน่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์
สำหรับบลูทูธสามตัวนี้นะคะ ก็อยู่ในงบไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าสบายกระเป๋าของคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ การใช้งานนะคะเหมือนเหมือนกันเลยนะคะสำหรับดูโอสองตัวนี้นะคะ พกพาสะดวกนะคะสำหรับสายชิลนะคะ ฟังสบายๆคนเดียว หรือว่าจะพกพาไปไหนนะคะ ฟังในรถนะคะ หรือว่าฟังในเวลาทำงานก็ได้ ถัดมานะคะสำหรับ ดี ไอ วาย ห้าจุดสอง ตัวนี้นะคะ ปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ฟังชิลๆสบายๆกับเพื่อนนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะคะสำหรับเจ้า หกจุดห้า เอ็กซ์ ทู นะคะ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เหมาะสำหรับปาร์ตี้ใหญ่ๆนะคะ บอกเลยว่าเอาอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับเจ้า หกจุดห้า เอ็กซ์ ทู ตัวนี้สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะลำโพงบลูทูธสามรุ่น สาม สไตล์ สาม ราคานะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่นะคะเพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดนะคะ หรือว่าอยากเดินทางมาฟังเสียงสดๆ ก็สามารถเดินทางมาได้ที่บริษัทเอกซาวด์ ชัยภูมิจำกัดสาขา สอง สำหรับวันนี้นะคะ น้องสายป่านก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับลำโพงบลูทูธ DIY แบรนด์ เอกซาวด์ สามรุ่น สามสไตล์นี้นะคะ ในงบไม่เกิน ห้าพัน บาทสำหรับวันนี้นะคะ น้องสายป่านขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ